สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูอิตาเลียนโซดานะคะ เป็นแอปเปิลโซดาสูตรแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์ค่ะ สำหรับส่วนผสมมี 2 อย่างเท่านั้นนะคะ ก็คือน้ำแอปเปิลเขียวของติ่งฟงกับโซดานั่นเองค่ะ มาชง 2 แก้วพร้อมๆกันเลยนะคะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์พี่อิ๋วใช้น้ำแอปเปิลเขียวติ่งฟงอยู่ที่ 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์นะคะ ใช้น้ำแอปเปิลเขียวติ่งฟง 50 ml ค่ะ หลังจากนั้นเติมโซดาลงไปนิดหน่อยนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้โซดา 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ใช้โซดา 50 ml นะคะ ขั้นตอนนี้เราจะเติมลงไปไม่เยอะนะคะ แล้วก็คนผสมให้โซดากับน้ำแอปเปิลเขียวละลายเข้ากันค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้ง2แก้วเลยนะคะ เมื่อเติมน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะคะ เราก็เทโซดาเติมลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์และแก้ว 22 ออนซ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่อิ๋วก็ตกแต่งด้วยแอปเปิลเขียวค่ะ ขั้นตอนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะตกแต่งหรือไม่ก็ได้นะคะ พี่อิ๋วก็มาแนะนำเป็นแนวทางนะคะ ถ้าตกแต่งเราก็อาจจะเพิ่ม ต้นทุนลงไปอีกนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ทำให้เครื่องดื่มของเราดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ ทำได้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้อร่อยหวานอมเปรี้ยวเย็นชื่นใจนะคะ ทานแล้วสดชื่นมากๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะกับเมนูแอปเปิลโซดาค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์และแก้ว 22 ออนซ์นะคะ พี่อิ๋วก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางนะคะ ให้เพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูค่ะ ทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ หรือจะทำขายก็ได้ค่ะ ท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ ยังไงนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป และสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆจาก YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ แล้วพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ